สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันศุกร์ หก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูข่าวทางโซเชียลครับ มันสลดใจจริงๆ ปปป.กับปปท.ตำรวจกองปราบปรามกับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ตัวย่อว่าปปป.และปปท.รวบผอ.โรงพยาบาลบางกรวยครับเข้าจับกุม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เรียกรับผลประโยชน์จากการประมูลระบบคอมพิวเตอร์ แม่ น่าอับอายขายหน้าจริงๆครับ ขอชมเชยเจ้าหน้าที่ตำรวจ และ รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ที่ได้ สืบเสาะโดยมีผู้เสียหาย ไปร้องทุกข์ หนึ่งสองศูนย์หกนะครับโทรไปที่ปปท.บอกว่า นายแพทย์คนนี้แหละ ซึ่งข่าวทางสื่อสารก็เปิดเผยชื่อเรียบร้อยนะครับมีคลิปวิดีโอ นายแพทย์วิชัย รัตนพันธ์พาณิชย์ครับ อายุเพียงห้าสิบสามปี จับได้คาหนังคาเขาเขามีการล่อซื้อนะครับ ล่อซื้อ จนนายแพทย์คนนี้รับภาคเศษ บอกว่าไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวเอามาใช้ในกิจการของโรงพยาบาล ฟังแล้วมันเศร้าครับ การกินสินบาทคาดสินบนการเรียกรับเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ มีดาดดื่นในประเทศไทยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงมหาดไทย ผมไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครใครคนใดคนหนึ่งนะ ได้ มีคนบอกว่าเป็นมิสเตอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ต่างๆที่ร่ำรวยมหาศาลมานี่เป็นเพราะมีพฤติกรรมแบบผอ.โรงพยาบาล บางกรวยนี้หรือเปล่า ระบบคอมพิวเตอร์นี่ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่น ผอ.คนนี้จะเรียก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกต่อมาขยับเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสามพัน บาท เงินก็ไม่มากครับ โอ้ แค่นี้นะครับทำมาหากินผู้รับเหมาเนี่ยในสภาวะ โควิด สิบเก้า ปัจจุบันเนี่ยเอาตัวแทบไม่รอดครับ ขาดทุนกำไร กินเบี้ยใบไล่ทางกันไป ผมว่าข้าราชการผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปสาบานต่อหน้าพระแก้วมรกตไหมครับ มีคนไหนไหม ที่ไม่กินเปอร์เซ็นต์นะ ท่ามกลางข่าวแสดงความยินดีกับการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ย้ายผู้ว่าจากลำปางผู้ว่าหมูป่ามาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเอาผู้ว่าปทุมธานีไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยครับก็แสดงความยินดีถ้ามีข้าราชการดีๆอย่างนี้ประชาชนก็มีความสุขแต่เบื้องหลัง ของข้าราชการล่ะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิย้ายมาจังหวัดนครราชสีมาทั้งทั้งที่ ใช้เวลาไม่เท่าไหร่ ไม่กี่เดือนก็กลับมาที่เดิม มันไม่มีบทพิสูจน์ครับเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยผมอยู่พรรคพลังธรรม เคยเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศครับไม่ใช่มาจากการแต่งตั้งของกระทรวงมหาดไทยดังนี้ ดีชั่วไม่มีรู้หรอกครับบอกว่าคุณมาเป็นผู้ว่าจังหวัดนี้ดีดีก็ไม่รู้ชั่วก็ไม่รู้ ชั่วจากที่อื่นมาดีอยู่ตรงนี้ประชาชนไม่มีส่วนกำหนดครับนี่คือหลักการที่ผมยังยืนยันว่า สมควรที่จะเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดต่างๆได้หรือยัง ผู้ว่ากทมนี่ก็ทำไมคนกรุงเทพเลือกได้คนขอนแก่นเลือกไม่ได้คนจังหวัดเชียงใหม่เลือกไม่ได้หรือไงคนจังหวัดสตูลจังหวัดตรังเลือกผู้ว่าตนเองไม่ได้หรือไงเพราะประชาชนจบปริญญาเอกโทตรีเยอะแยะครับมีความรู้ความสามารถ ข้าราชการส่วนภูมิภาคจะตัดออกได้ไหมให้เหลือเฉพาะส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่น การกินสินบาทคาดสินบนไปลงอยู่ที่นักการเมืองแต่ การปฏิวัติรัฐประหาร ที่ผ่านมาไม่มีนักการเมืองก็เป็นก็มีข้อมูลว่ามีการทุจริตมากที่สุด เท่าที่ มีประเทศไทยมาครับ ระบบราชการคือรัฐราชการนี่แหละ ผมจึงขอชมเชยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจและปปท.ที่ได้แสดง ศักยภาพของท่าน ถ้าประชาชนมีข้อมูลครับหนึ่งสองศูนย์หกโทรไปที่ปปท.เลยเอาพวกนี้มาเข้าคุกเข้าตารางโทษประหารชีวิตนะครับ เป็นนายแพทย์นายหมอแหมสังคมยกย่อง ทุกวันนี้ บุคลากรด่านหน้าต่อสู้โควิดกำลังสร้างชื่อเสียงให้แพทย์และพยาบาลแต่ผอ.บางกรวยคนนี้ทำให้วิชาชีพนายแพทย์ตกต่ำผมไม่ได้ถือว่าแพทย์ทุกคนนะครับคนที่ทำชั่วเอาไปไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกระทรวงทบวงกรมไหนถ้ามันแดกถ้ามันกินสินบาทค่าสินบนเลือเรียกเปอร์เซ็นต์จากผู้รับเหมาอย่างนี้ทั้งๆที่มีระบบประมูลอีเล็กอีลงอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆยังมีการเรียกรับเรียกเงินกันอยู่แม้จะไปเบิกฎีกาถ้าไม่พาไปเลี้ยงไม่ให้สินบาทค่าสินบนก็ไม่ผ่านฎีกาไปสู่ระดับสูงสูงมันเป็นอย่างนี้ครับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชารู้หรือเปล่าเนี่ย รู้ไหม หรือว่าหรือไม่รู้อะไรเลยคุณประวิตรวงษ์สุวรรณผมไม่รู้ผมไม่รู้อยู่อย่างนี้แหละครับ ผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดอย่างซีเรียสนะครับเรียกรับผลประโยชน์โทษมหันต์ กินเปอร์เซ็นต์แบ่งปันกันทุกที่ ข้าราชการประพฤติชั่วนั้นตัวดี เหมือนฝูงเหลือบกาลีกินบ้านเมือง เรียกรับผลประโยชน์โทษมหันต์ กินเปอร์เซ็นต์แบ่งปันกันทุกที่ ข้าราชการประพฤติชั่วนั้นตัวดีเหมือนฝูงเหลือบกาลีกินบ้านเมือง ให้กำลังใจข้าราชการที่ประพฤติตน ด้วยการทำคุณงามความดีและขอประณามสาปแช่งคนที่ทุจริตคอร์รัปชันดังนี้ครับขอชมเชยเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของปปท.ที่ทำงานรักษาผลประโยชน์เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนให้ไปสู่ประชาชนเต็มร้อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ สวัสดีครับ